สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ กรุใหม่บางขุนพรหม พระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหม จุดที่เราจะต้องสังเกตก็คือด้านหลัง จะมีการปั๊มตาวัดใหม่ อมรรสติดไว้ ถ้าองค์ไหนมีตราวัด แบบนี้ปั๊มติดเราก็ตีว่าเป็นพระกรุใหม่บางขุนพรหม ส่วนองค์ไหนที่ไม่มีตราวัดปั๊มติด เราก็ตีเป็นพระกรุเก่า ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ที่สูง ออกมาจากเจดีย์ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ในคราวเดียวกัน แต่ไม่มีตาปั๊ม เราก็ยังถือว่าเป็นพระกรุเก่า พระองค์นี้ดูลักษณะของพิมพ์ทรง ก็น่าจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ดูพระพักตร์ค่อนข้างใหญ่ๆ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ชัดเจน ผิว มีการงอกของปูน มีการงอกแบบเป็นเส้น แล้วก็มีการงอกแบบผิวหางกระเบน ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามเส้นสายต่างๆ ก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ สิ่งที่เห็นนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของพระที่อยู่ในเจดีย์บางพรหม ลักษณะของพิมพ์ทรง อาจจะมองแล้วไม่สวย เพราะว่าพระมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมาก แต่ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ด้านหลังก็เป็นหลังกระดาน เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็มีเว้ามีโค้ง มีบิดมีเบี้ยว ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด ลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะของความเก่า เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ที่ค่อนข้างจะสูง ขอบด้านบนก็มีปูนงอกขึ้นมา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จ ที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ตาวัดน่าจะปั๊มด้วยน้ำหมึกสีออกแดงม่วงนะครับ ประเดี๋ยวต้องดูด้วยกล้องกระขยายสูงว่าจะเป็นสีอะไรกันแน่ ส่วนสีที่เราเห็นตรงนี้เป็นสีฟ้า ก็เป็นลักษณะของสีที่มาจากพระองค์อื่นมาเปื้อนติด ก็แสดงว่าพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมนี้ มีเป็นจำนวนมาก การเก็บก็คงจะกองกองกันไว้นะครับ อันนี้พูดถึงพระที่ ออกจากเจดีย์ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย แล้วนะครับ ด้านข้างก็เป็นตัวบ่งบอกถึง พระที่มีความเก่า พระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ขี้กุก็ลงไปเกาะจับติดตามรอยปีรอยแยก แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาเกาะไว้ ส่วนองค์พระก็งดงาม เส้นสายสมบูรณ์ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง รูปด้านข้างแบบนี้เราจะเห็นความสูงความต่ำของพื้นผิวได้อย่างชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของขอบพระด้านบน แล้วก็ขอบพระด้านล่างนะครับ จุดสำคัญของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมหรือพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค ก็ควรจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็นในทุกจุดที่เราดู ถ้าองค์ไหนการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพน้อย โดยเฉพาะพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคและอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงไปด้วยกันนะครับ ภาพแรกเป็นภาพใบหน้า เราจะเห็นเนื้อหามีการเซตตัวชัดเจน มีความสูงความต่ำ ผิวบริเวณรอบๆก็มีการงอกของปูน ฝั่งนี้มีการงอกเป็นเส้น ฝั่งนี้ก็งอกเป็นก้อนเป็นเม็ด ภาพนี้เป็นภาพของพระเกศ ซึ่งยาวไปจรดเส้นซุ้มด้านบน ผิวบริเวณรอบๆก็มีความสูงความต่ำ เส้นซุ้มก็เป็นธรรมชาติ เราเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุด ถือว่ามีธรรมชาติที่โอเค ภาพนี้เป็นภาพหน้าอกนะฮะ เนื้อก็มีการเซตตัวมีความสูงความต่ำ เส้นของแขนขวาก็เช่นเดียวกัน แล้วก็ฝั่งแขนซ้ายก็เหมือนกันนะครับ สังเกตดูเส้นสายนะฮะ มีบิดมีเบี้ยวมีเว้ามีโค้งมีขอดมีกิ่ว ซึ่งเป็นลักษณะของ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ส่วนซอกแขนก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงสภาพของวงแขน ซึ่งมีความเป็นธรรมชาติ ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าท้องเนื้อก็มีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร ตรงนี้เป็นเห็นพื้นผิวที่มีปูนงอกขึ้นมาเป็นเส้น ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าขวานะครับ ตรงนี้เป็นวงแขน ขี้กุก็เกาะจับติดใต้ฐาน ตรงนี้ก็เป็นขี้กุเป็นพวกเศษไม้ใบหญ้า ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวนะครับ เส้นสายก็เป็นธรรมชาติ เนื้อหาก็มีความแห้งสนิทบ่งบอกถึงความเก่า ภาพนี้เป็นภาพฐานสิงห์นะฮะ ดูลักษณะของฐานสิงห์ก็บ่งบอกได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จแม่พิมพ์ของหลวงศิริการ ภาพนี้เป็นภาพหัวฐานล่างสุดนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม เนื้อก็มีการเซตตัว เส้นสายขยุกขยิกบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวมีความสูงความต่ำ ภาพนี้ก็เป็นหัวฐานล่างสุดฝั่งซ้ายนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม สังเกตดูขี้กรุนะฮะ มีลักษณะคล้ายๆกับขี้ฝุ่นขี้ผง ภาพนี้เป็นภาพด้านขวาขององค์พระ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นพื้นผิว ตรงนี้เป็นแขนขวานะครับ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของผิวพระ ซึ่งมีการงอกของปูน มีความสูงความต่ำ มีขี้กรุลงไปเกาะจับติด ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน ปูนงอกขึ้นมาเป็นเส้นๆ ซึ่งเจอในพระหลายแม่พิมพ์ ไม่ใช่มีแม่พิมพ์เดียว ก็แสดงว่าสิ่งที่เห็นนี้เกิดจากธรรมชาติไม่ใช่เกิดจากแม่พิมพ์ ภาพนี้เป็นภาพของหัวไหล่ซ้าย ตรงนี้เป็นแขนซ้ายนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นผิว สิ่งที่เราเห็นนี้กว่าจะเกิดขึ้นมาได้ ก็ต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนาน และก็สภาพแวดล้อมต้องมีความชื้นสูง ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบพระ ส่วนนี้มีปูนงอกขึ้นมาอย่างชัดเจน สังเกตดูเส้นสายนะ มีขยุกขยิกบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว ซึ่งเป็นลักษณะของธรรมชาติ ส่วนพื้นผิว มีความสูงความต่ำปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจน ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน เส้นสายของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบเห็นได้อย่างชัดเจน ตลอดจนปูนงอกขึ้นมาตามขอบ พื้นผิวก็เป็นพื้นผิวที่มีความสูงความต่ำ ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงสีสันของน้ำหมึก เมื่อเราไปดูใกล้ๆ สีของน้ำหมึกมีลักษณะคล้ายๆกับสีน้ำเงินออกงวก เพราะฉะนั้นสีสันของน้ำหมึกแต่เดิมน่าจะเป็นสีน้ำเงิน ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามพื้นผิวที่มีความสูงความต่ำ ตรงนี้เป็นสีสันของตาวัด ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของผิวพระ สีของน้ำหมึกสองส่วนนี้สีไม่เหมือนกัน ธรรมชาติทำให้เราเห็นลักษณะแบบนี้ ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน สีของน้ำหมึกฝั่งนี้เป็นสีน้ำเงิน ฝั่งนี้เป็นสีออกม่วงๆแดงๆ ธรรมชาติเป็นตัวทำให้สีสันไม่เหมือนกัน เราเห็นสภาพแบบนี้ก็ต้องฟันธงได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระที่เก่า และก็เป็นพระที่มีธรรมชาติปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่าง ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ สังเกตดูเส้นสายนะฮะ จุดนี้จะเป็นจุดที่เราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกระขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้า เราจะซูมเลนส์เข้าไปใกล้ๆอีกนิดหนึ่ง เพื่อที่จะให้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้น สังเกตดูเนื้อนะฮะ มีการเซตตัว มีความสูงความต่ำ บริเวณหน้าอกก็เช่นเดียวกัน ความจริงจุดสีดำๆแบบนี้เราจะตีเป็นมวลสารก็พอได้นะครับ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จแม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการ เป็นพระสมเด็จที่ถูกนำมาฝากกลุ่มบางขุนพรหมเพื่อให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ตามคติความเชื่อโบราณ และก็เพื่อให้ทันฤกษ์มงคลของสวงเจดีย์เป็นพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน เนื้อหามีการเซตตัว ผิวมีความสูงความต่ำนะครับ มีคิโกะจับติดพอสมควร เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ท่านที่ศึกษาสะสมพระสมเด็จ ควรจะศึกษาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ศึกษาในเรื่องของความเก่า ในอนาคตการเช็คอายุของพระสมเด็จจะมีราคาที่ถูกลง ดังนั้นถ้าท่านศึกษาแบบสายอนุรักษ์ก็คือศึกษาด้วยหลักวิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ แล้วก็ธรรมชาติวิทยา ท่านก็จะมีโอกาสที่จะมีพระแท้มาครอบครองบูชา เดี๋ยวนี้ก็มีการพิสูจน์กันแล้วว่าคำพูดของเซียน ส่วนมากจะบิดเบือนความจริงนะครับ ดังนั้นท่านใดที่เคยนำพระไปให้เซียนดู แล้วถูกเขาตีเค ก็ควรจะเก็บรักษาไว้ดีๆ เพราะว่าอาจจะเป็นพระแท้ เราศึกษาพระสมเด็จบางขุนพรหมแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นการศึกษาที่ถูกต้อง เราจะเน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เน้นในเรื่องของความเก่า เน้นในเรื่องธรรมชาติขององค์พระนะครับ จุดสีขาวๆที่เราเห็นนี้ ก็เป็นประเภทผงวิเศษผงพระพุทธคุณ ประเดี๋ยวเราดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ เพื่อเป็นการพิสูจน์ความเก่าของพระสมเด็จองค์นี้ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องดูก็ต้องดู การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบก่อน ถ้าองค์ไหนขอบไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เส้นสายเรียบตึงเหมือนไม้บรรทัด เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า ไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค จากนั้นเราก็มาดูตรงพื้นผิวนะฮะ พระสมเด็จบางขุนพรหม พื้นผิวต้องมีความสูงความต่ำซึ่งเกิดจากปูนที่งอกขึ้นมา บางองค์ก็มีรอยปริรอยแยก บางองค์ก็มีรูพุนรูเข็ม ก็แล้วแต่ ธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่เราเห็นนี้ถือว่ามี ธรรมชาติที่ชัดเจน เป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมา วิเคราะห์ดูว่า พระองค์นี้จะเป็นพระแท้หรือไม่แท้ เก่าหรือไม่เก่านะครับ ที่กุบางขุนพรหมก็มีหลายแบบนะฮะ ไม่ใช่มีแบบที่เราเห็นตามภาพของเซียน อย่างเดียว ที่กุก็เกิดจาก สถานที่ในการเก็บ องค์พระนะครับ พระที่อยู่ในพื้นที่ต่ำน้ำท่วมถึง ก็มีขี้กุอีกแบบหนึ่ง พระที่อยู่ในพื้นที่สูง อยู่ตามชั้น สูงสูง ขี้กุก็มีลักษณะอีกแบบหนึ่ง ดังนั้น การศึกษา เราต้องเปิดใจให้กว้าง ไม่ใช่เชื่อแต่ พระเซียน เชื่อแต่เซียน สีสันของน้ำหมึกก็เช่นเดียวกัน มีหลายสี แล้วก็สภาพแวดล้อมในการเก็บก็ทำให้สีสันเปลี่ยนจากสีเดิมนะครับ ประเดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์เพื่อเป็นการพิสูจน์ความเก่าของ เนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระสมเด็จ เราจะหยดตรงนี้นะครับ ถ้าพระองค์นี้เป็นพระแท้ น้ำยาที่หยดลงไปก็จะก่อเป็นเม็ด แล้วก็มีฟองอากาศขึ้น ถ้าเป็นพระใหม่ หรือพระที่ไม่ได้สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย เช่นสร้างจากเรซิน สร้างจากปูนพลาสเตอร์ น้ำยาที่หยดลงไปก็จะไม่เกาะเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ ตอนนี้ฟองอากาศก็เริ่มขึ้นมา ก็บ่งบอกได้ว่าพระองค์นี้ เป็นพระสมเด็จที่มี อายุเก่าถึงยุค และมีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จก็ต้องรีบถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกนะครับ หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้ว เราก็มาดูกันต่ออีกนิดหนึ่ง มาดูว่าพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม และเป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคผ่านการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ โดยการเช็คอายุแคนไซต์ จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหนบ้างนะครับ พื้นผิวขององค์พระ มีการงอกของปูนแบบเป็นเส้นแบบนี้นะครับ บางส่วนก็ปูนงอกขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นก้อนแบบผิวหางกระเบน สิ่งสำคัญที่สุดเราต้องดูเอกลักษณ์ของพระสมเด็จ บางขุนพรหม ว่า จะมีขี้กุหรือไม่ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหน ผิวมีความสูงความต่ำหรือไม่ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่ดูง่าย การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน เป็นพระสมเด็จแม่พิมพ์ของ หลวงสิทธิการ เป็นพระสมเด็จสองครอง พระพุทธคุณโดดเด่น เพราะว่าถูกปลูกเสกสองครั้ง วัดระฆังครั้งหนึ่ง แล้วก็ที่บางขุนพรหมอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ